ครับก็ไปเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่องครูต้อยสอนออนไลน์นะครับพอดีบังเอิญว่าเพื่อนของเราสอบถามมาค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Line เนื่องจากว่า Line เนี่ยไม่แจ้งเตือนแล้วก็ไม่มีแถบเด้งขึ้นมานะครับทำให้เวลาเราปิดโทรศัพท์ หรือว่าโทรศัพท์ที่อยู่ในโหมดของ Sleep อย่างนี้นะครับเวลามี Line เข้าไม่แจ้งเตือน ไม่มีเสียงอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่มีแถบสถานะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับก็เลยทำให้ไม่รู้ข่าวสารต่างๆนะครับ วันนี้ทางครูต้อยเองจะมาสอนง่ายๆช้าๆให้ทุกท่านสามารถทำตามและเข้าใจได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่านะครับในเรื่องของการเตือนของ Line นะครับ ทีนี้การตั้งค่าแน่นอนที่สุดเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับมันจะมีตั้งค่าอยู่ 2 จุด และเพื่อนต้องเข้าไปดูทั้ง 2 จุดพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปดูจุดใดจุดหนึ่ง แล้วอีกจุดหนึ่งปรากฏว่ามันยังล็อกอยู่อย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไปตั้งค่าอีกที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แถบสถานะมันก็ยังไม่ขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการตั้งค่ามันจะมีอยู่ 2 ที่นะครับที่ที่ 1 ก็คือว่าเราจะต้องไปตั้งค่าอยู่ที่แอปพลิเคชัน Line นะครับแล้วก็ส่วนที่ 2 เราจะต้องมาตั้งค่าอยู่ใน ระบบโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับที่มีอยู่ก็คือตัวฟันเฟืองในโทรศัพท์นะครับ เริ่มแรกเราเข้าไปตั้งค่าที่แอปพลิเคชัน Line ก่อนตัวนี้นะครับแอปพลิเคชัน Line นะครับก็ทุกท่านลองเปิด Line ขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับไปช้าๆพร้อมกันนะครับจะได้เข้าใจได้ หลังจากเปิดแอปพลิเคชัน Line เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาที่รูปฟันเฟืองเนี่ยฟันเฟืองตรงนี้นะฮะฟันเฟืองตรงนี้นะครับกดมาที่รูปฟันเฟืองนะครับไปช้าๆให้เข้าใจนะครับจะได้ทำง่ายนะครับ หลังจากมาที่รูปฟันเฟืองเรียบร้อยแล้วให้เลื่อนนะฮะเลื่อนขึ้นไปนะครับนะเลื่อนให้หาแถบคำว่าการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เจอแล้วนะฮะการแจ้งเตือนคลิกเข้าไปเลยครับ นี่นะฮะ ทีนี้เรามาดูการแจ้งเตือนนิดหนึ่งเห็นไหมฮะการแจ้งเตือนเราเปิดอยู่หรือเปล่านะถ้ามันปิดอยู่แบบนี้นะครับก็ให้เปิดซะนะครับการแจ้งเตือนก็ให้เปิดขึ้นมานะครับ หลังจากเปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วมาดูอีกตัวเมนูตัวหนึ่งที่เขาเขียนว่าการแจ้งเตือนเห็นไหมส่งเสียงและแสดงในหน้าจอนี่นะฮะตรงนี้ให้เพื่อนกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปนะฮะ พอกดเข้าไปเสร็จปั๊บนะครับต้องดูด้วยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยอนุญาตการแจ้งเตือนตรงนี้มันปิดอยู่หรือว่ามันเปิดนะครับถ้ามันปิดอยู่แบบนี้ก็เปิดซะนะครับก็เปิดให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะมีแถบสถานะเวลาเราปิดเครื่องอยู่การล็อกหน้าจออย่างนี้นะครับมันก็จะมีแจ้งเตือนเข้ามาหรือว่าแถบแบนเนอร์ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ทั้ง2อย่างนะครับ โอเค หลังจากติ๊กเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้กลับออกไปเลยครับ กลับออกไปหน้าหลักของโทรศัพท์มือถือเลยนะครับกลับออกไปเลยนะครับ ไปอยู่ที่หน้าหลักของโทรศัพท์มือถือเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ขั้นตอนจากนี้ไปเราจะมาตั้งค่านะครับ มาที่ตัวตั้งค่าเข้าไปดูอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีบางท่านเนี่ยตั้งเฉพาะ Line อย่างเดียวอย่างเนี้ย ปรากฏว่าไม่ได้มาตรวจสอบดูในระบบตั้งค่าโทรศัพท์ มันยังเป็นแถบปิดสถานะปิดอยู่ ลักษณะแบบนี้แถบมันก็จะไม่มีการเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนเรานะครับ ก็ไปที่ตั้งค่าครับ คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากคลิกเข้าไปที่ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว เอาเลื่อนหาครับ การแจ้งเตือนและแถบสถานะนี่นะฮะนี่เห็นไหมฮะการแจ้งเตือนแถบสถานะ นะครับหลังจากเจอเรียบร้อยแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ นะครับ หลังจากคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะโอเคก็ให้เลื่อนมาหาแอปที่ชื่อว่า Line นะครับนี่เลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมาหาแอปที่ชื่อว่า Line เอาคลิกเข้าไปเลยครับตึ๊บนะครับ หลังจากคลิกเข้าไปให้ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับว่า ตัวแถบสถานะเนี่ยหรืออนุญาตการเตือนตรงเนี้ย มันเปิดอยู่หรือมันปิดนะฮะบางท่านก็อาจจะปิดอยู่แบบเนี้ยนะครับ ก็ให้เปิดให้เรียบร้อยนะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีตัวล็อกหน้าจอตัวแบนเนอร์นะครับ ก็เท่านี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของการเปิดการแจ้งเตือน Line จากนี้ไปนะครับ ก็ลองทดสอบดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ลองมีส่ง Line เข้ามาดูว่าหรือว่าช่วงที่เราปิดเครื่องอย่างนี้แถบสถานะตรงนี้นะมันจะเด้งขึ้นมาไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถ ตั้งค่าได้ทั้ง2จุดตรงนี้นะครับ ก็เชื่อว่าแถบสถานะเด้งขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ ทาง ครูต้อยสอนออนไลน์นะครับ ก็จะพยายามเอา ตัว เรื่องดีๆ มาฝากให้เพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตาม